สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังแล้วก็ คุณ <coughs> ผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสด นะฮะดูดวงกับผมอาจารย์หนุ่มนะจริงๆไม่เรียกว่าถ่ายทอดสดเนาะเรียกว่าเป็นเทปรายการกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็ทำมาเป็นดวงรายวันนะฮะ ดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะเดือนกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะฮะแรมหกค่ำ เดือน เอ่อ เดือนอะไรเอ่ยนะครับเดือน สิบนะฮะปีฉลู นะครับ จันทร์เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการอ่าเป็นเทพเจ้าแห่งการบริการการอ่อนไหว อ่อนหวานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเซนซิทีฟในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะครับ วันนี้ถ้าใครนะครับจะไปทำภารกิจอะไรนะเขาบอกว่าสีที่เป็นมงคล นะครับสีประจำวันจันทร์ก็คือสีเหลืองสี ครีมสีไข่ไก่ นะฮะ อัญมณีก็คือพวกเพชร หินโป่งข่ามพลอยสีขาว นะครับ หรือ คนวันจันทร์นั้นถ้าจะใส่เครื่องเงินก็จะดีมากๆเลย นะครับ อัญมณีนะครับถ้าจะให้ดีก็เป็นบุษราคัมหรือไม่ก็ มรกต หยกเขียวนะครับอันนี้จะช่วยเสริมดวง เสริมทางด้านโชคลาภนะฮะเสริมทางด้าน สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต นะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือคน สำหรับวันจันทร์นั้นถ้าใครจะเสี่ยงโชคนะครับ ในสัปดาห์นี้ นะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะ ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชควันจันทร์นะครับ มีเลขสองนะครับเลขเจ็ด เลขสี่ นะฮะเลขแปด และเลขหกนะครับ เลขสอง เลขสี่เลขเจ็ด เลขแปดและเลขหกนะครับ ก็ ลองเอาไปดูเนาะนะครับอาจารย์นั่งนั่งสับไพ่นั่งทำอันนี้เอาไว้ให้นะครับ เพราะนั้นนะ สำหรับดวงรายวันนะครับสำหรับดวงประจำวันในช่วงนี้ อ่าก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ทายกันต่อไปนะครับ อ่าสำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะก็เตรียมตัว นะครับมาดูกัน ว่าคุณควรจะเสริมดวงอย่างไรนะครับ ใครที่เข้ามานะฮะดูในวิดีโออันนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของอาจารย์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ของอาจารย์นั้นจะมีในเรื่องราวของ การดูดวงนะครับการ cover อาจารย์ยอดนะครับ ซึ่งก็มีแฟนถามหากันเยอะนะครับแล้วก็มีบางท่านบอก ไม่เหมือนเลยนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับอาจารย์ทำเพื่อความสนุกนะครับ อาจารย์ไม่ได้บอกอาจารย์ทำเหมือนเนาะแต่ว่าอาจารย์เป็นคนศรัทธาในในอาจารย์ยอดนะครับแล้วก็ อาจารย์ก็เลยเอามาเล่าเรื่องตลกขำๆนะฮะซึ่งก็ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่า เนาะนะครับเหมือนไม่เหมือนก็ทำนะเพราะว่าเรา เราแค่สนุกนะครับนะอ่ะ ไปครับนะฮะ ดวงรายวันนะฮะประจำวันจันทร์ที่ สิบ อ่ายี่สิบเจ็ดนะฮะกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะในไพ่ช่วงนี้ต้องบอกว่า ในความคิดของคุณมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ คุณค่อนข้างเป็นคนคิดเยอะเนาะ <coughs> โดยเฉพาะในเรื่องของงานนั้นนะครับมักจะต้องคอยแก้ปัญหานะฮะแล้วก็คอยที่จะต้อง ปรับวิธีการการทำงานของคุณไปเรื่อยๆเนาะ นะครับมาดูการเงินครับในช่วงนี้ต้องบอกว่า อ่ะการเงินยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะการเงินนั้น สำหรับคนวันอาทิตย์แล้วเชื่อว่านะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะฮะได้ไพ่ The World นะฮะ สุขภาพครับในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะ ดูแลด้วยนะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเจ็บป่วยนะครับปัญหาเรื่องของสุขภาพ ก็อาจจะมีเข้ามาบ้างสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ สำคัญคืออย่าใจร้อน อย่าสะสมความเครียดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความรัก นะคนที่ยังโสดอย่าไป อย่าไปโทษตัวเองว่าเอ๊ะนะครับ เอ่อทำไมเราถึงไม่มีแฟนหรือว่าความรักเราเราคงไม่มีคู่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งั้นช่วงนี้ให้ออกจากความเศร้าทำจิตใจให้ร่าเริงสดใส นะครับดีกว่าที่จะไป อาวิตกกังวลกับเรื่องราวความผิดหวังครั้งเก่าๆนะครับ อ่ะก็จะดีกว่าเนาะ นะครับส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ คุณมักจะมีอะไรปิดปิดบังบังคู่หรือคนรักของคุณ อยู่เหมือนกันเนาะหรือบางทีเนี่ยในครอบครัวก็มักจะเกิดปัญหาขึ้นอาจารย์แนะนำให้ คนวันอาทิตย์นะครับตัวคุณเองเนี่ย พูดคุยกันนะครับอย่างตรงไปตรงมาก็จะแก้ไขปัญหาได้นะครับที่สำคัญก็อย่าใช้อารมณ์ นะครับ สรุปแล้วไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกให้เราเนี่ยนะ คนวันอาทิตย์เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างนะครับ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับเติม เขาเรียกว่าเติมแสงสว่างให้ชีวิตนะก็จะทำให้ ดวงชะตาของคุณนะครับมีการปรับ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันของเจ้าตัวเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับช่วงนี้คุณมักจะอึดอัดนะครับคิดเยอะคิดมากโดยเฉพาะในเรื่องของงาน นะครับมันเหมือนกับว่าเราหาทางออกไม่ได้ นะครับเหมือนกับเจอปัญหาทุกอย่างมารุมเร้าไปหมดนะครับอันนี้ต้อง อาจารย์แนะนำว่าเราควรอยู่นิ่งๆนะครับนิ่งๆก่อนนะฮะอย่าไปตอบโต้อย่าไป ทำอะไรนะครับเออเนาะ เออมันก็จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของการเงินครับในช่วงนี้ อ่าแน่นอนครับการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้การเงินเนี่ยค่อยๆเริ่มนะครับค่อยๆ ปรับไปนะก็จะดีขึ้น นะครับเพราะว่าการเงินของเรานั้นถือว่าเป็นการเงินที่ อ่ามีการเริ่มต้นนะครับมีการ อ่าปรับ นะฮะ <coughs> ในเรื่องของการเงิน อยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ความ ที่เราเครียดเยอะนะฮะมันก็ทำให้เรานั้น ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยปล่อยวางนะครับกับอดีตที่ผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นจึงเกิดเรื่องของสุขภาพที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโอ้ช่วงนี้สองวันละไพ่สุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะครับ เนื่องจากการทำงานหนักหรือความเครียดนั่นเองนะครับ เออ มาครับมาดูต่อนะฮะ ในเรื่องของความรักครับคนที่โสดนะครับเชื่อว่าช่วงนี้ คุณกำลังเครียดและกังวลนะครับคิดว่าเอ๊ะ นะช่วงนี้ความรักของเรามันจะมีไหมเนาะนะครับ แบกปัญหาถ้าฉันไม่ไม่ได้แต่งงานในช่วงนี้ ไม่ได้แน่ๆเลยนะครับอาจารย์บอกเลยอย่าไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นครับ นะครับความรักเราต้องรอคนที่ใช่ คนที่ไม่ใช่เข้ามานะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปควานหา นะครับเมื่อไหร่ที่คุณไปหาคุณอาจจะเจอของไม่ดีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ให้ดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ มีคู่แล้วก็นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับคุณแบกรับปัญหาคุณแบกรับ นะครับเรื่องราวของครอบครัว นะแล้วก็ทำเป็นเอามาคิดเอามาเครียดมากเกินไปอาจารย์มองว่า นะครับถ้าเราคิดอย่างเดียวเนี่ยปัญหาทางออกไม่ได้ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจากันนะครับทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับก็ฝากเอาไว้นะฮะในเรื่องของคนที่เกิดวันจันทร์ทำบุญกับพระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ไปใส่บาตรถวายสังฆทาน ด้วยก็จะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอ้ย สักครู่นะฮะ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารมาดูเลยครับ อังคารในช่วงนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า ช่วงนี้เนาะกิจการของคุณที่เข้ามาค่อนข้างจะต้องมีการปรับตัวนะครับเพราะอะไรนะเพราะช่วงนี้มันเหมือนกับ นะครับจะทำอะไรมันก็ติดขัดมีอุปสรรคไปหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณเนี่ย เริ่มต้นนะครับวันใหม่ด้วยการทำบุญ คิดดีพูดดีอย่าเอาสิ่งไม่ดีเข้าหัวตอนแรกนะครับ นะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อคุณใส่บาตรทำบุญหรือว่า อย่างน้อยๆนะครับเราบริจาคเงินเสร็จแล้วเราก็นะครับกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำให้ อุปสรรคและปัญหาภายในวันนี้จะดีขึ้นเลยนะครับจะดีมากๆเลย การเงินครับเห็นไหมฮะได้ไพ่ The Magician ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเงินยังถือว่าการลงทุนหรือสิ่งต่างๆเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แต่เป็นคนคุณเป็นคนที่คิดมากเกินไปและไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทำเลยนะครับทำเลยนะฮะ มาดูครับ ในเรื่องสุขภาพไม่ใช่ปัญหาเลยช่วงนี้สุขภาพค่อนข้างจะดีนะฮะ พอได้ไพ่โอ้โหนี่ได้ไพ่เมเจอร์แล้วนั้นเลยนะ นะครับมาดูครับในเรื่องของความรักครับ ความรักสำหรับคนที่โสดเชื่อว่าช่วงนี้ต้องอดทน นะครับความรักของคุณเนี่ยมันมันยังไม่สมหวังนะครับแต่แน่นอนนะเพราะนั้นแต่แน่นอนว่า คุณเป็นคนเก่งและเชื่อว่าจะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับคนที่มีคู่แล้วเชื่อว่าช่วงนี้ต้องอดทนให้มากนะครับ อ่าเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งความขัดแย้งหรือปัญหาที่เกิดขึ้น มันทำให้คุณนั้น ไม่มี กระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยนะครับงั้นใจเย็นๆหน่อยนะครับ เชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารอาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้ นะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ พระสงฆ์นะครับ หรือว่าการรักษาพยาบาลคนป่วยอย่างเงี้ยนะครับ โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ ที่ท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้ เกิดจิตใจเป็นกุศลและสามารถทำบุญได้อันนี้ก็จะดีมากๆนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารครับนะคุณควรจะไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับทำบุญเกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับจะดีมากครับมาดูครับท่านที่เกิดในวันพุธครับ เอ๊สัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธต้องบอกว่าช่วงนี้ได้ไพ่ สิบดาบนะครับโอ้โหนะช่วงนี้เนาะ นะครับอย่าไปเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆนะครับกับใครหรือถ้าจะเป็นต้องเซ็นต้องมีพยานนะครับรู้เห็น นะฮะกับเราด้วยหรือช่วยตรวจสอบนะเพราะว่าจะมีโอกาสเขาเรียกว่า มีเสียในเรื่องของ อ่าสัญญาต่างๆนะครับ ร่วมหุ้นลงทุนไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าไพ่การเงินนั้นถือว่าได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับไม่ดีเลยนะครับ นะมันมันจะถูกหักหลังได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนครับในช่วงนี้งดไว้ก่อนเนาะ ในวันนี้ไม่ใช่ในช่วงนี้นะครับ ที่สำคัญในเรื่องสุขภาพก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับยังนิ่งๆอยู่ อาจจะดูเฉยๆช้าๆไปหน่อยนะครับก็ดูนิดนึงแล้วกัน ในเรื่องของ ความรัก นะครับช่วงนี้คนโสดก็นะครับทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายปัญหาเริ่มดีขึ้น นะครับเริ่มมีคนเข้ามาสนใจในตัวคุณแล้วนะครับเพราะคุณเป็นคนที่คิดเยอะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่างฝันเชื่อว่าทุกอย่างดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญ อ่าเป็นดาว ดาวนี้ในเรื่องของครอบครัวนั้นถือว่าประสบความสำเร็จครับนะคุณสามารถ แก้ไขปัญหาทุกอย่างในในในครอบครัวได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้อาจารย์อยากให้ไปปล่อยปลาสักสิบเจ็ดตัวนะครับ ไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยปลานะครับหรือนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ยานะครับอ่าหรือว่าน้ำมันตะเกียงอะไรพวกนี้นะครับ จะจะดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดวันพุธนะครับถ้าจะบูชาเทพก็จะต้องเป็นองค์พระพิฆเนศหรือว่าพระศิวลีนะครับก็จะช่วยให้ ดวงชะตาของคุณนั้นนะครับในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าดีขึ้นนะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับท่านที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดี นะครับกิจการงานของคุณในพฤหัสบดีนั้นต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะครับ นะเป็นคนที่ต่อสู้อดทนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ในเรื่องของงานนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่า ดวงชะตานี้นะครับในในของคนวันพฤหัสนั้น นะครับมีเกณฑ์ การเงินนั้นถือว่าประสบความสำเร็จหรือช่วงนี้กำลังจะมีเงินเข้า โครงการใหญ่ๆของคุณกำลังจะสำเร็จแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับ มาดูครับสุขภาพโอ้ทำงานเครียดทำงานหนักเนาะนะครับเพราะนั้นแล้วก็ให้ปรับตัวนิดนึงก็แล้วกันนะครับค่อยๆคิดนะครับทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันหนักเกินไปนะครับ ดูในเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้คนโสดนะฮะโอ้ต้องบอกว่าคนโสดในช่วงนี้เนี่ย ให้ระวังคนมีเจ้าของจะมาชอบ นะครับให้ระวังในเรื่องของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วก็เชื่อว่าช่วงนี้ นะครับปัญหาจุกๆจิกๆมันทำให้คุณรำคาญใจอาจารย์เชื่อว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้มีอะไรเพียงแค่อารมณ์ของเราช่วงนี้ในในเรื่องของชีวิตคู่นั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าพฤหัสนั้นให้บูชา นะครับเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นราชาเช่น นะครับ สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับพระนเรศวรมหาราชนะครับ หรือจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะดีมากเลยนะครับก็ฝากเอาไว้เนาะ นะครับ สำหรับคนพฤหัสสวดมนต์บูชานะครับด้วยพระคาถาชินบัญชรเนี่ยฮะอันนี้ก็จะถือว่าสุดยอดเลย นะฮะเป็นการเสริมโชคลาภเท่านั้น อ่าเสริมดวงท่านโชคลาภได้อย่างดีครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับโอ้โหนะฮะศุกร์เริ่มต้นกิจการได้ดีนะครับเป็นช่วงที่ต้องปั่นเงินเป็นช่วงที่ต้องหาเงินนะครับแต่ถามว่าไปได้สวยไหมแน่นอนครับ นะได้ไพ่ The Magician คือไพ่แห่งความสำเร็จ นะครับช่วงนี้ก็คุณเป็นคนที่มีความสามารถและไปได้การเงินถือว่ามาดีครับ ในเรื่องของสุขภาพครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแข็งแรงนะหกไม้เท้า นะสุขภาพแต่ว่าระวังเรื่องของการพักผ่อน ความรักนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คนโสดนะครับให้ระวังการจะถูกหลอก หรือว่า นะครับคนที่มีเจ้าของแล้วก็อาจจะมาหลอกได้นะครับ มันไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกเลย ว่าช่วงนี้ ให้ระวังนะครับเรื่องของมือที่สาม ไม่ได้หมายถึงเมียน้อยผัวน้อยนะครับแต่หมายถึงว่า อาจจะมีคนมายุแหย่ทำให้ครอบครัวของคุณนั้นแตกแยกกัน เพราะนั้นก็ต้องหูหนักๆเอาไว้เนาะสำหรับคนวันศุกร์นะครับเออเนาะเชื่อมั่นนะครับในครอบครัวของเราก็จะดีมากๆเลยนะครับให้สวดมนต์นะครับกรณีเมตตาสูตรครับแล้วก็ให้ อ่าอ่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะในสายองค์เทพก็เป็นพระแม่ สุรัสวดีและพระพรหมนะครับอย่าลืมบูชาพระพิฆเนศก่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดติดต่อทาง inbox นะครับที่เพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ได้เลยนะครับ แต่ต้องโอนเงินมาบูชาครูกันก่อนเนาะห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รอคิวนะครับโอนเงินมาจองคิวกันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะมาดูครับท่านที่เกิดในวันจันทร์อ่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอโทษที นะครับวันเสาร์ นะครับในช่วงนี้กิจการของคุณเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่าทุกอย่างมีเวลาของมันต้องผ่านการรอคอยช่วงนี้ไปก่อนนะครับท่านลงทุนอะไรเอาไว้หรือทำอะไรไว้เนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มาดูครับการเงินนะครับช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเลยนะครับถ้ามีเกณฑ์ลงทุนนะครับมันมักจะเสียเปล่าไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของความในเรื่องของสุขภาพนะครับก็ต้องบอกเลยนะ <coughs> สุขภาพช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ารับผิดชอบหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ค่อยๆปรับตัวนะครับ ในเรื่องของความรักครับโอ้คุณเป็นคนที่รักนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นแฟนคนที่โสดเชื่อว่าช่วงนี้ นะครับก็มักจะมีเรื่องให้คิดต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเพื่อที่จะให้คน อ่าให้คนสนใจนะครับแต่ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วก็เชื่อว่าช่วงนี้ตัวคุณเองก็ต้องพยายามปรับนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะให้ครอบครัวนั้นอยู่เย็นเป็นสุขคุณผู้ฟังครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ สำคัญที่สุดในชีวิต นะครับเพราะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับสิ่งที่คุณได้ทำนะครับในวันนี้เนาะ ขอให้ผลบุญทั้งหลายที่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดเงินก็ขอให้เงินได้ขอให้เงินมากองคิดทองขอให้ทองท่วมท้น นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ สนใจดูดวงกับอาจารย์อย่างละเอียดอย่าลืมเข้าไปที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ไปกด ไลฟ์นะครับ อ่านะไปเป็นสมาชิกนะเผื่ออาจารย์ไลฟ์สดแล้วก็จะได้เห็นกันเนาะแล้วก็ อ่าใครที่อยากจะดูดวงก็ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าก็สามารถที่จะดูได้นะครับทุกเรื่องอย่างละเอียดนะครับโดยใช้ศาสตร์ อ่ามหาสัตเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับและศาสตร์แห่งพลังจิตสื่อกรรมนะ สนใจก็นะครับติดต่อได้เนาะ นะครับ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ